40,000ก็มีตัวผู้อะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้อะไรไม่ถึงหมื่นดอก
เสียดายนะคุณยายเนาะเราอุตส่าห์ทำลงทุนเนาะ ลงทุนเยอะไหมคุณยายเลี้ยงวัวนี่
ก็ลงทุนไปบ้างเฮ้ย แต่เรามีฟางเจ้าของนะ
ครับผม เมื่อก่อนคุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
ก็พันธุ์พวกนี้แหละ
เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหม
พื้นบ้าน
ไอตัวเล็กๆนะเป็นยังไงบ้าง
ยายเลี้ยงแตะกอนนั่น คลอดออกมายังไม่ถึงปีดอกขายตัวละเท่าไหร่ตัวละ1,500
<laughs> นานแล้วหรือยัง
ตัวผู้นะนานแล้ว
ไอวัวพื้นบ้านเรานะ มันมีข้อดีอะไรบ้างไอวัวพวกนี้นี่
<laughs> มันก็ข้อดีกินไม่เปลืองน่ะ
กินไม่เปลือง
<laughs>
แล้วยังไงอีกครับทีนี้คุณยาย กินไม่เปลือง
กินไม่เปลือง แห้งจน
ครับผม
หวานข้าวไว้ก็มีแต่หญ้าขึ้น
ระหว่างทำนากับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวคุณยายคิดว่าอันไหนดีกว่ากัน
ปลูกหญ้าเรื่องว่า
ครับผม
ปลูกหญ้าขายดีกว่า
จริงบ่ ถ้าหนึ่งไร่เนี่ยถ้าทำนาได้กี่บาทถึงไหม10,000
ไม่ถึง
ทำหญ้าล่ะ
ทำหญ้า
ครับผม
นี่จะขายได้แล้ว10,000
นี่นะไอ้ยะ
การนับ ล็อกละไอ้ล็อกหนึ่งขายแล้วทีหนึ่ง1,000นี่ขายอีก1,000ล็อกเดียวนะ พอเขาเกี่ยวไปหมดแล้วก็หว่านปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยยูเรีย
ลงทุนเยอะไหมปุ๋ยยูเรีย
ไม่เยอะดอกกระแป้งนึง
อ๋อก็ไม่กี่บาทนะ ผมว่าดีนะ
ขายไป ล็อกหนึ่งสองล็อกสามล็อก นี่แล้วสองล็อกไปดูเมื่อเช้าเนี่ยใคร
สวัสดีครับคุณยาย คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่วัน
แม่วันนะอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณยาย
อายุ66
66นะกำลังดีเลยนะคุณยายนะวัวของคุณยายนะ เห็นว่ารับบท เลี้ยงหลานเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ทำทุกอย่างเลยนะ เพื่อให้ลูกเขยไปทำงานเนาะ
ทุกอย่าง
เป็นยังไงบ้างครับพอมาเลี้ยงวัวให้ลูกเขยแล้วทำหน้าที่อะไรบ้าง
ทำหน้าที่ มันก็เหนื่อยฮะทำอะไรก็ยังว่าไปเกี่ยวหญ้าอยู่
เกี่ยวหญ้านะ
จ้า
อ๋ออันนี้คือวัวของคุณยายนะให้กินอะไรบ้างครับพวกนี้เนี่ย
ก็กิน หญ้ากินฟาง
แต่ว่าสภาพดีนะ ทำไมมันอ้วนจังเลยครับคุณยาย
<laughs> ก็ให้มันกินอิ่มมันก็อ้วนนะ
อ๋อให้มันกิน
<laughs> มันกินอิ่มมันก็อ้วนนะ
อิ่มมันก็อ้วนนะ
จ้า
ครับผมตอนนี้คุณยายเหลือวัวกี่ตัวครับนี่
4 ตัว
4 ตัวนะ โอ้ อ้วนจริงๆนะครับคุณยาย สวยมากๆนะ ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวชาเล่ครับ
อันนี้ก็ ลูกสาวที่อยู่สุรินทร์แหละก็ซื้อมา
อ๋อ
ไว้ให้แม่มันอยู่นู่น
ครับผม ลูกสาว
ซื้อแต่ก่อนนะ60,000นะ แม่มัน
ไหนพาผมไปดูหน่อย
นู่นแหละ
ซื้อมา60,000
โอ้
ช่วงวัวแพงๆเลยนะ
ช่วงวัวเพิ่งแพงแหละเพิ่งได้ลูกตัวนี้กับตัวนี้
อันนี้คือแม่วัว60,000 บาท
จ้ะ
ซื้อมาจากไหนคุณยายตอนนั้น
นี่ ที่บ้านอะไรเนาะทางสุรินทร์นั่นแหละ
ในจังหวัดสุรินทร์นะทำไมถึงกล้าซื้อตั้ง60,000
ก็วัวมันแพง
ตอนนั้น
วัวมีราคาเขาก็เลยซื้อ
อ๋อ เขาซื้อช่วงที่ราคาสูงๆเลยนะ เลี้ยงได้กี่ปีกี่เดือนถึงได้ราคาตกตอนที่ซื้อมาตอนนั้น
ตอนนั้นนะ
ครับผม
ได้สัก2 ปีแหละ
อ๋อ แล้วได้ขายแพงๆกับเขาบ้างไหม
ขายอยู่แต่ก่อน แต่ลูกเขยยังเลี้ยงกันนี่อยู่ พอลูกเขยไปทำงานได้อาทิตย์หนึ่ง เอายายเลี้ยง ยายขายเหลือสี่ตัว
ในคอกนี้นะ
อ๋อ
คือเมื่อก่อนลูกเขยเลี้ยง เขาก็ดูแลของเขาได้ แต่พอเขาบอกว่าเขาไปทำงาน
เออ
คุณยายก็เลยว่าถ้าให้ยายเลี้ยงขอขายสี่ตัวนะ <laughs> ทำไมถึงขอขายสี่ตัว
เอ้า ก็ยายไม่ไหวฮะคนเดียว จะไหวบ่ เกี่ยวหญ้าเอ้ย
ครับผม
นี่ก็ไปเกี่ยวอยู่โน่นนู่น เกี่ยวแล้วก็จ้างหลานเขาไปขนมาให้
อ๋อ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ เกี่ยวมือหรือเกี่ยวเครื่อง
เกี่ยวมือฮะ ขี่รถกุต้น รถ
รถไฟฟ้า
ไฟฟ้าน่ะ ไป
เกี่ยวตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เกี่ยวได้ชั่วโมงหนึ่ง ได้ละสี่กระสอบ
ให้กินแค่สี่กระสอบนะ วัวตัวขนาดนี้นะ
สี่กระสอบก็ออกมาล่ามนู่นนี่ด้วย มันกินอยู่ทางสวนนี่
อ๋อ
ออกมามันกินอยู่แถวนี้
ครับผม คือคอกวัวของคุณยายมีที่ล่ามเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีที่ล่ามคุณยายคิดว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง มันก็ผอมลงบ้างฮะ
มันก็ผอมใช่ไหมครับคุณยาย แต่เท่าที่ดูก็ถือว่าสภาพดีนะ อันนี้คือเฉลี่ยแล้วตัวละถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยนะ
จ้ะ
อันนี้ซื้อมา 60,000 ได้ลูกกี่ตัวนะครับคุณยาย
สองตัวนี่แหละ
แต่ว่ายังไม่ได้ขายลูกนะ
ยัง
อ๋อ คุณยายเอาออกไปผูกตั้งแต่กี่โมงครับ
ผูก 2 โมง
2 โมงเช้า แล้วเอา
บางทีก็ 3 โมง
เข้าคอกกี่โมงครับ
เที่ยง
เที่ยง
พอร้อนมันเอาเข้าคอก เอาหญ้าให้มัน ตอนเช้าตื่นมาก็เอาฟางให้มันกินก่อน
ทำไมตื่นเช้าต้องให้กินฟางครับคุณยาย
โอ้ มันจะได้ไม่เปลืองหญ้า
เอาจริงๆนะ อ๋อ <laughs> ใส่เยอะไหมครับคุณยาย ฟางนี่
ฮะ ใส่เยอะอยู่ วันละมัดหนึ่งอะได้อยู่
สี่ตัวนะ อ๋อ ครับผม สี่ตัวหนึ่งมัด
ใส่ไว้ในเปล
แล้วตอนเย็นก็ให้กินหญ้าแบบนี้นะ ครับผม มีโอกาสได้เลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงรำบ้างไหมนี่
บางทีเขาสีข้าวก็ได้มีรำให้มันกินอยู่
แล้วหัวอาหารนะครับคุณยาย
ไม่ได้ให้กินเลยเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนอาจจะมีใช่ไหม
เมื่อก่อนอาจจะมีอยู่ เพราะว่าวัวมันแพง พอวัวมันลงราคา เอาหัวอาหารก็ไม่
ไม่ลง <laughs> คือถ้าซื้อให้กินนี่ขาดทุนแน่นอนนะ
ให้กิน
อ๋อ
ก็ขายสี่ตัวน่ะ ได้เท่าไหร่ ได้ 30,000
ตัวใหญ่ไหมคุณยาย
ตัวหนึ่งตัวผู้ ตัวหนึ่งก็แม่ลูก
ครับผม
อีกตัวหนึ่งก็แม่สาว แม่สาวอะไรเรียกอะ ตัวนั่นแหละ
ตัวแดงนะ โอ้ ไม่ธรรมดานะ
นั่นแหละ
ตัวใหญ่นะคุณยายนะ
ตัวใหญ่ก็ยังว่า อุ้ย เสียดายวัว
ขายทั้งเสียดาย ถ้าเก็บไว้คุณยายก็ดูแลไม่ไหวนะ มันเกินกำลังนะ
นั่นแหละ จะไหวยังไง
ครับผม คนเดียวนะคุณยายเนาะ สี่ตัวขนาดนี้ผมว่าเหนื่อยแล้วนะ หญ้าสี่ถุงปุ๋ยนี่ โอ้โห ตายเลยนะคุณยายนะ เมื่อก่อนคิดว่าจะเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเลยใช่ไหม แล้วจุดไหนถึงได้
จุดมันลงราคา
เคยคิดไหมว่ามันจะลงราคาครับคุณยาย
ก็ไม่เคยแล้ว ก็ขายแต่ก่อนเนาะตัวละ30,000เลยตัวละ40,000ก็มีตัวผู้อะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้อะไรไม่ถึงหมื่นดอก
เสียดายนะคุณยายเนาะเราอุตส่าห์ทำลงทุนเนาะ ลงทุนเยอะไหมคุณยายเลี้ยงวัวนี่
ก็ลงทุนไปบ้างเฮ้ย แต่เรามีฟางเจ้าของนะ
ครับผม เมื่อก่อนคุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
ก็พันธุ์พวกนี้แหละ
เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหม
พื้นบ้าน
ไอตัวเล็กๆนะเป็นยังไงบ้าง
ยายเลี้ยงแตะกอนนั่น คลอดออกมายังไม่ถึงปีดอกขายตัวละเท่าไหร่ตัวละ1,500
<laughs> นานแล้วหรือยัง
ตัวผู้นะนานแล้ว
ไอวัวพื้นบ้านเรานะ มันมีข้อดีอะไรบ้างไอวัวพวกนี้นี่
<laughs> มันก็ข้อดีกินไม่เปลืองน่ะ
กินไม่เปลือง
<laughs>
แล้วยังไงอีกครับทีนี้คุณยาย กินไม่เปลือง
เออกินไม่เปลือง
คลอดลูกบ่อย
ปีละลูกละลูก
ปีละลูกละลูกเลยนะแล้วผสมพันธุ์ยังไงเมื่อก่อน
สมพันธุ์ไงสมตัว แบบตัวผู้อะไรนะ
ตามทุ่งนาเลยนะ
ตามทุ่งนา
ไม่ได้ซีเรียสนะอ๋อครับผมพอเราเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาเนาะแล้วมาเลี้ยงตัวใหญ่แบบนี้รู้สึกยังไงบ้างเลี้ยงง่ายไหม
ก็ไม่ง่ายดอก
ยากบ่
ยาก
มันยากตรงไหนครับคุณยาย
ยากตรงมันกินเยอะ
ถ้าให้อิ่มๆเนี่ยตัวนี้เราต้องกี่กระสอบคุณยาย
ตัวนี้นะ
ครับผม
วันหนึ่งมันกินตั้ง3 กระสอบอัดๆเลย
<laughs> ถึงจะอิ่มนะอ๋อ แต่ตอนนี้ลดปริมาณเหลือแค่กระสอบเดียว ครับผม คุณยายครับแล้วพวกนี้ก็เอาไปผูกข้างนอกเหมือนกันเหรอ
ผูกเหมือนกันผูกสองตัวนี่ตอนนี้ก็ปล่อยตัวลูก
ปล่อยตรงไหน
ตัวเลนี่ปล่อยไปไม่กินแถวนี้แหละ
อ๋อในที่ที่เราล้อมนะครับผมอันนี้ทำไมถึงไม่ได้ขายครับคุณยาย
ไว้ทำพันธุ์
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
โอ้สวยเนาะ ท้องยัง
ยังเพิ่งสนตะพายอยู่นะ
เพิ่งสนสะพายโอ้ มันอ้วนขนาดนี้ผมกลัวมันจะเป็นหมันนะคุณยายนะถ้ามันอ้วนเกินไปนะ อันนี้ก็กินหญ้ากินฟางเหมือนกันนะโอ้โหดูผู้ชมสิครับท้องแทบแตกแล้วเนาะ
เดิน
มีคนมาขอซื้อบ้างยังตัวนี้
มีอยู่แต่ไม่ขาย
เขาให้เท่าไหร่
โอ้ยก็ว่าไม่มีราคา
มีมาตีราคาให้ไหม
ว่าไม่ขายเขาก็ไม่ตีราคาให้ดอก
อ๋อครับผมอันนี้คือหญ้าอะไรครับคุณยาย
เขาเรียกหญ้าอะไรนะ
อ๋อหญ้าแพงโกล่าเหรอ
เออแพงโกล่า
คุณยายปลูกเหรอ
ปลูกไว้เยอะ
กี่ไร่ครับ
เรา3 ไร่
โอ้แสดงว่าเมื่อก่อนก็คือเหลือๆเลยนะ
นี่ก็ขาย ล็อกละพันได้ขายหญ้า
ไอ้ยะ
แห้งจน
ครับผม
หว่านข้าวไว้ก็มีแต่หญ้าขึ้น
ระหว่างทำนากับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวคุณยายคิดว่าอันไหนดีกว่ากัน
ปลูกหญ้าเรื่องวัว
ครับผม
ปลูกหญ้าขายดีกว่า
จริงบ่ ถ้า1 ไร่เนี่ยถ้าทำนาได้กี่บาทถึงไหม10,000
ไม่ถึง
ทำหญ้าล่ะ
ทำหญ้า
ครับผม
นี่จะขายได้แล้ว10,000
นี่นะไอ้ยะ
พันนะ ล็อกละไอ้ล็อกหนึ่งขายแล้วทีหนึ่ง1,000นี่ขายอีก1,000ล็อกเดียวนะ
อ่า อ่า
เพราะเขาเกี่ยวไปหมดแล้วก็หว่านปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยยูเรีย
ลงทุนเยอะไหมปุ๋ยยูเรีย
ไม่เยอะดอกกระแป้งนึง
อ๋อก็ไม่กี่บาทนะ ผมว่าดีนะ
ขายไป ล็อกหนึ่งสองล็อกสามล็อก นี่เหลือสองล็อกไปดูเมื่อเช้าเนี่ยใครเจ้าอีก
มีคนมาติดต่อยัง
เพราะ มียามนี้เพราะว่าย่าไม่อดเนาะ ทุ่งนาเขาก็เกี่ยวข้าวด้วยยายก็จะลดราคาสองล็อกเจ้าแค่1,500
อ๋อไอ้ยาหัวกันขาดเลยนะ
<laughs>
สองล็อกเอา1,500ก็พอกันเองนะโอ้
กันเองใช่ยามนี้มันหญ้าไม่อดนะ
ครับผม
ก็พอหาได้ก็เกี่ยวข้าวให้บ้าง
ครับผม
เราก็ลดราคาไปหน่อย
ผมว่าดีคุณยายดีกว่าปล่อยไว้ให้แก่เนาะ
จ้ะ
ล็อกนี้ไปหาล็อกนู้นนะโอ้ดีมากเลยคุณยาย
มีอยู่สี่ล็อก
มีอยู่สี่ล็อก
และต้นอะไรต้นที่เขาปลูก
เนเปีย
ต้น ในเปียนเป็นลำต้นน่ะ เป็นไร่เลยนะ
โอ้ย
ตรงนั้น แต่ลูกเขยแต่ก่อน ก็ขาย แถวหนึ่ง แถวหนึ่งแถวละ500ไปไปมาปล่อยทิ้งเลยทีนี้
ทำไมถึงได้ปล่อยทิ้ง
ฮะ ก็มันมาปลูกไอ้แนวนี้มันว่าไม่ได้สีมันง่ายกว่านั้นอีกยังมาลำบากสีอีก
คือเมื่อก่อนเนเปียทั้งนั้น หลังๆมาเปลี่ยนวิธีคิดแล้วไม่มีเวลาแล้ว
<laughs>
จะมาสีเนเปียให้วัวกินไม่ใช่เรื่องใช่ไหมอ๋อก็เลยมาปลูกหญ้าแพงโกล่า แสดงว่าลูกเขยเนี่ยตั้งใจว่า จะเลี้ยงวัวแล้วก็ตัดหญ้าให้วัวกินอย่างเดียวนะถึงได้ลงทุนปลูกหญ้าเยอะขนาดนั้นนะ
นั่นแหละ
คุณยายได้ว่าอะไรไหมที่เขาปลูกหญ้าเยอะขนาดนั้น
จะไปไหว
สนับสนุนใช่ไหม ครับผม
ก็ทำนาก็ทำไม่ไหว เอาแต่แถวนี้แถวนู้นก็ ไปโน่นก็ไม่ไหวแล้ว
ครับผม อันนี้ท้องยังครับคุณยาย
ท้องแล้ว
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นี่
ไม่ได้ซื้อลูกนะ
ลูกในคอกเหรออ๋อ สำหรับคนเป็นแม่นะที่ลูกซื้อวัวมาแพงๆเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
เราก็รู้สึกเสียดาย
แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะ
ไอ้แม่นั่นนะลูกทำงานอยู่สุรินทร์เขาซื้อมา
ครับผม ตอนที่ซื้อมาตกใจไหมวัวราคา60,000
ตกใจฮะ
จริงๆวะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไอ้วันนั้นว่าแม่ขายวัวไป อ้าว ขายตัวไหนขายของเอง60,000นำดอก เอาได้แหละ20,000ก็ไม่ได้นะ10,000 กว่าบาทเอง
อย่างนั้นเลยนะ
นี่ตัวนี้แหละตัวแม่มันแหละ
ไหนคุณยาย
ตัวแม่นั่นขาวๆนี่แหละ
ครับผมเท่าไหร่ก็ขายไป แต่คุณยายบอกว่าหมื่นกว่าๆไม่รู้จะได้หรือเปล่าใช่ไหมอ๋อ
ยายเลยขายของยายเอาตังค์ให้มันเอาตรงนี้ไว้
โอ้ เสียดายวัวนะ60,000มาขาย13,000 14,000เนาะ
นั่นแหละ
แต่ผมว่าคุณยายคิดถูกนะที่เก็บตัวนี้ไว้นะ
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นวัวที่ใหญ่นะคุณยายนะ
นั่นแหละเลยขายตัวรุ่น
ครับผมเชื่อนะ
ยายเลี้ยงแต่ก่อนไม่ค่อยโตหรอก
มันให้ลูกสวยขนาดนี้นะ ลูกต่อไปก็ต้องสวยกว่านี้นะคุณยายนะ คุณยายทำถูกแล้วครับ ได้เอาขี้วัวไปใส่ที่ข้าวบ้างไหมครับคุณยาย
ใส่ข้าวใส่หญ้านะฮะ
อ๋อจ้างเขาหรือขุดเอง
โอ้ยวันนั้นยายขุดเองได้ตั้ง100 กระสอบ
ฮะ ไม่ปวดแข้งปวดขาบ้างบอก 100 กระสอบเนี่ย
<laughs> ปวดวันละ 10 ถุง 20 ถุง
ค่อยๆทำ
ค่อยๆทำไป หลายวันมันก็ได้
ครับผม
จะไปใส่ทุ่งนา
ทำไมถึงได้สู้ขนาดนั้นครับคุณยาย
สู้เพื่อลูกเพื่อหลานนะ
โอ้ คำพูดนี้ดีนะ
<laughs>
เอา สมมติถ้าลูกสาวลูกชายดูอยู่เนี่ย อยากจะพูดอะไรถึงเขาบ้าง
ฮะ ถ้าลูกสาวลูกชายนู่น ลูกสาวก็ไปขายกับข้าวอยู่นู่น
สมมุติถ้าเขาดูอยู่ อยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้าง
โอ้
เรื่องที่ไม่เคยพูดบอกลูกอ่ะ
โอ้ ก็ฝากว่า เดินตามรอยยายนะ
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ รถชนกันที่ปีนั้นน่ะ
ครับ
เกือบตาย มันหักหมดเลยนี่ นี่
อย่าบอกว่าแขนหัก
เออ นี่
เมื่อกี้บ่นแล้วนะว่าปวดแขนแล้วนะ
ปวด
ทำไมไม่ใช้เครื่องเกี่ยว
ฮะ ก็ยายเอาเครื่องไม่ไหว
อ๋อ ก็เลยต้องใช้มือเกี่ยว
ใช่มือ
ใช้เคียวนะ
ใช้เคียวเกี่ยว โอ้ย ยายไปไม่เกี่ยว เกี่ยวชั่วโมงหนึ่งสี่ถุง
แป๊บเดียวนะ
ไม่แป๊บดอก เป็นชั่วโมง
<laughs>
ถ้าเครื่องแป๊บเดียวจริงๆอยู่
อ๋อ ครับผม ไอ้มุ้งนี่ช่วยได้ไหมครับคุณยาย
อ้าว ใช้ได้ ป้องกันยุง
นี่นะ
ป้องกันแมลงวัน ลองไหมก็อ้อมคอกเลยนี่
อ๋อ แสดงว่ามันอยู่มิดชิดเลยใช่ไหมนี่ อ๋อ
นู่น
ไม่ต้องจุดควันไม่ต้องอะไรนะ
ก็ลูกเขยก็ทำไว้แต่ก่อนเนอะ
อ๋อ แสดงว่าลูกเขยวางแผนดีมากนะ
วางแผนพอดีฮะ ราคาตก
ก็เลยเปลี่ยนแผนหน่อย แต่ก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะคุณยาย
จ้า
ครับผม